เรียกเรียกเรียกตำรวจเลย
ดูท่าทางมันแปลกๆมายืนเฝ้าถ้ามันเอาไปนะ
พื้นที่ไหม
เพราะว่าคนในพื้นที่อะครับ เพราะว่าเอ่อตำรวจเขาบอกว่าไอ้หมอเนี่ยคนเนี้ยไปก่อคดีไม่ได้
ขอขอดูช่วงที่เขา ไอ้นั่นกับ ชิงทองหน่อยค่ะ ซูมถ่ายได้ปะได้อยู่นะ ลักษณะที่ต้องคนที่ต้องใส่หน้ากากเข้ามาซื้อของเลือกทองเราเนี้ยเรามีมาตรการในการควบคุมป้องกันของเรายังไงบ้าง
เขาไม่มา
น่าจะแต่ว่าสรุปว่าไม่ได้ของไป
ไม่ได้ของไปครับ
เดี๋ยวมาเลือก
ไม่ได้
ขอขอดูช่วงที่เขา ไอ้นั่นกับ ชิงทองหน่อยค่ะ ซูมถ่ายได้ป่ะได้อยู่นะ รูปหน่อยได้ไหมคะกล้องวงจรปิดพอมีอยู่ไหมคะ เปิดเปิด
ภาพ
เปิดดูหน่อยได้ไหมคะถ่ายที่นี่เลยไหมเปิดไว้แล้วเออขอชื่อ กล้องวงจรปิดตำรวจมาขอแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ แปลกๆแล้วผมก็เลยเหมือนกับว่ายังยังไม่ให้เขาจับเขาซะทีเดียวเขาก็ สักพักเขาก็มาแบบ กระชากกะกระชากดึงออกไปอ่ะเขานึกว่าผมคงจะกำอยู่แต่ผมจับได้แน่นนะ
อืม
ก็เลยดึงเขาไปไม่ได้ไปเขาเลย วิ่งหนีออกไป
เขาก็หนีออกไปเขามากี่คนคะ
ครับ คนเดียว
เอามอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านเลยเหรอ อ๋อเขาใส่แมสเข้ามาไหมคะ
ใส่แมสใส่หมวกแก๊ปแล้วก็พี่สาวผมก็เห็นแปลกผิดสังเกตพี่สาวผมก็เลยยืนประกบตรงนี้ด้วย
อืม
<laughs> คนก็ไปว่าหาว่าพี่สาวผมคนร้ายไม่ใช่พี่สาวผมมายืนประกบข้างๆเนี้ย
คือจริงๆก็คือเราก็อาจจะระวังตัวอยู่แล้ว
เราระวังตัวอยู่แล้วครับ
เอ๊ะในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีคนที่ต้องใส่ลักษณะการปิดหน้าเลยเข้ามาเนี่ยร้านทองเองต้อง
ก็น่ามันมีปัญหาว่าช่วงนี้มันมีโควิดเนาะโควิดมันก็ต้องใส่หน้ากากไง
เออ
แล้วก็คือใส่หน้ากากช่วงนี้มันก็ทุกคนก็อยากใส่หน้ากากอยู่แล้วไงแต่พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ย
คือเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ใช่ ใส่หมวกแก๊ปอย่างนี้ด้วย <laughs> ถอดถอดถอดก่อนดีไหม <laughs> ใส่หมวกทั้งคู่เลย
ถ้าตัดภาพได้ขอตัดภาพนะ <laughs> พ่อยังเอาบอกบอกนักข่าวจึงมาจะงู
พี่ไปยืนด้านโน้นก็ได้ค่ะ
เจ้าแผ่นดินเข้าสิงครับ
ไปยืนไปยืนยินด้านโน้นก็ได้
ฮะ
เจ้าแผ่นดินเข้าสิงผมแล้วผมไม่รู้ครับเขาชอบ
ค่ะจะได้พอกล้องหน่อยค่ะ
ผีผีเข้าสิงผีเป็นผี
มา ครับ ผีเจ้าเป็น
ก็ก็ขอเตือนร้านค้าร้านทองหรือร้านทั่วๆไปอ่ะนะฮะขอให้มีความระมัดระวังแล้วก็ ขอเสนอแนะเพิ่มเติมกล้องวงจรปิดนะฮะไม่ใช่ว่ากล้องวงจรปิดอยู่ในร้านอย่างเดียวขอให้อยู่ด้านนอกด้วยนะฮะ ขอให้อยู่ด้านนอกด้วย กล้องวงจรปิดขอให้อยู่ด้านนอกที่มองเห็นการจราจรด้านนอกเพราะคนร้ายเนี่ยจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาวางจอดไว้ด้านนอกแล้วมาก่อเหตุด้านในแล้วออกมาคือทุกคนเนี่ยที่เข้าไปในร้านเนี่ยเขาจะปิดหน้าหมดเราจะมองไม่เห็นไม่รู้เป็นใคร นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่ามีกล้องวงจรปิดช่วยด้านนี้เนี่ยเราสามารถทำการสืบสวนจับกุมได้ ก็เหมือนเคสนี้เราทำประวัติไว้แล้วเราก็เลยรู้ตัว ทองแล้วก็ขอดูทองแต่ละเส้นแต่ละเส้น ในคลิปที่เราเห็นในวงจรปิดแล้วมันบอกเอามาดูทั้งหมด เอามาดูทั้งหมดคราวนี้ก็เขาก็จะพยายามที่จะ ดึงทองออกมาเพื่อจะมันเราเราดูในแง่กฎหมายแล้วมันเรื่องวิ่งราวทรัพย์ นะฮะแต่ว่ามันไม่สำเร็จเพราะเจ้าเจ้าเจ้าทรัพย์เขาปกป้องทรัพย์เขาก่อน นะมันก็เลยทิ้งทองไปมันปล่อยทองแล้วก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ มันไม่ได้วิ่งอะเดินเดินหนีไปเพราะว่าขากระเพก นะเดินหนีไปปุ๊บก็ขึ้นรถขึ้นรถก็อ้อมอ้อมไป ในที่อำเภอเก่าแล้วออกตู้หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ไปที่บ้าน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 เกิดเขาที่พะเยา บ้านพะเยา นะฮะ คือบุคคลคนนี้เรามองวงเราเราดูที่วงจรปิดแล้วเนี่ยเราเห็นรูปพรรณปุ๊บเราเรารู้เลยว่าเป็นใครขากระเพกเราก็รู้ว่ามีมีคนคนเดียวนั้นนะ ชอบแต่งกายเป็นทหารใส่เสื้อลายพรางก็ เราก็รู้แล้วว่าเป็นใครแต่ว่าดูลักษณะการเดินแล้วขากระเพกชัดเลยก็เลยรู้ว่าตัวเป็นผู้ที่เป็นเป็นใคร ก็คือนายฉลาด นายฉลาดไอ้ไอ้บุญบุญบุญวัฒน์ นะฮะ เอ่อตอนนี้ผมขอตัดภาพนิดนึงนะ